มีสติกับความตาย
ให้ระลึกบ่ เฮาฟังเรื่องราวของคนตายนี่มันเป็นจั่งใด มาคิดบ่
มันก็บ่มีหยัง
ส่วนมากคนสิบ่ค่อยคิดถึงความตายเดะ สิประมาท คิดสิแต่หา สิหาอยู่หากิน หาจะเอาตัวนั้นตัวนี้ แต่ว่าความตายมาแบบบัดเดียว ทุกอย่างฝันสลายหายไปหมด เมื่อความตายมาพรากออกไป สิ่งที่เคยคิด เคยทำ เคยอยาก เคยมี เคยเป็น เคยอยากสิเฮ็ดตัวนั้น สิเอาตัวนี้ จินตนาการวาดฝันไว้ สูญสลายหายไปในพริบตา
นี่แหละสติ เข้าใจแล้ว ป๋ามักเว้าคำนี้ ป๋าเคยเว้าคำนี้หลายรอบแล้ว แต่เตอบ่เคยคิดกับมันได้ ก็คิดแต่ว่าป๋าเว้าจั่งซั้น แต่มื้อนี้บ่รู้มันจั่งใด ป๋าเว้ามาปุ๊บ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  มันก็เข้าใจขึ้นมา อ๋อ มันเป็นจั่งซี้ สิ่งที่เราเฮ็ด สิ่งที่เรากำลังเฮ็ด สิ่งที่เราเคยเฮ็ด ถ้ามันความตายมาฮอดปึ๊บ มันก็ต้องทิ้งทุกอย่าง มันเฮ็ดหยังกับพวกนั้นบ่ได้เลยสักนิดเดียว เหมือนปู่จิม เหมือนลุงคู เหมือนแต่ละคน บ่แตกต่างกันเลย ความตายมาฮอดปึ๊บ สิ่งที่เคยสร้าง สิ่งที่เคยเฮ็ดไว้สิเสียไปเบิด มันสิบ่มีประโยชน์ แล้วสุดท้ายก็ตายไปก็บ่ได้ใช้บ่ได้อิหยังทั้งสิ้น
แม้แต่คนรวยก็เอาไปบ่ได้
แม่น คิดสิเฮ็ดอิหยังในมื้อนั้น คิดสิ มันสิยิ่งใหญ่สิหยังก็ตาม พอความตายมาฮอดปึ๊บ สิบ่ฮอดคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเลย แล้วสิ่งเหล่านั้นก็สิคิดบ่ฮอด สิเฮ็ดหยังบ่ได้ เข้าใจแล้ว เฮ็ดสิ่งที่ช่วยได้ก่อนดีกว่า จั่งซั้นนะ
ตัวใดเฮาช่วยได้
ลมทั้งวัน ทิ้งทุกอย่างแล้วเฮ็ดลมจั่งซั้น ทดลองสักมื้อหนึ่ง
คือสิมันน้อยแท้มื้อเดียว เฮ็ดไปตลอดติเจ้านาย ต้องทำตลอด <coughs> มีสติประคองไว้ คือถือเอาน้ำ <coughs> ตั้งบนหัว ย่างกลับไปย่างกลับมาบ่ให้น้ำมันเปื้อน ประคอง
เข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้ามักเว้าเรื่องความตาย เรื่องทุกข์ เรื่องสาระบ่มีสาระ มันเป็นจั่งซี้นี่เอง บ่ประมาทอิหยังต่างต่าง มาปะติดปะต่อเข้ากัน มันเกี่ยวข้องกับความตายทุกอย่าง พระพุทธเจ้าออกบวชก็เพื่อความบ่ตาย นั่นคือจุดประสงค์ แล้วก็สอนเรื่องความบ่ตาย จุดประสงค์อีหลีคือความบ่ตาย มันก็เห็นให้เห็นเหตุผลของความบ่ตาย เฮ็ดให้ค้นพบอีกหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นความทุกข์ ความเป็นอริยสัจอิหยังก็ตามต่างต่าง เริ่มจากความตาย ความดับไป เห็นคนตาย ตายไปปึ๊บ ก็เอาศพไปฝัง ไปทิ้ง ไปเผา เห็นสิ่งที่เคยเฮ็ดเอาไว้ก็บ่ได้เฮ็ด ก็ไปซื่อซื่อ มันก็บ่มีประโยชน์อิหยัง ความตายน่ากลัวกว่าที่คิด